ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผม อ่ะกับผมกับผามาเล่นเกมอันเส้นทางมาจองสองเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวพาไปหอมหอมหอมเลยละกันนะครับ <laughs> เสียงก็บ่มีโอ โอเคนะครับก็พกทุนมาที่หนึ่งหมื่นนะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะหากกับผมก็อยู่กับยูทใหม่กับค่ายมาใหม่นะครับสำหรับค่ายซันเม็กหกเจ็ดนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายเปิดใหม่แกะกล่องเลยนะครับก็มีโปรโมชั่นฝากยี่สิบรับร้อยนะครับทำยอดถึง ห้าร้อยถอนได้สามร้อยนะครับอ่ะช่วงนี้ก็เป็นโปรยอดฮิตเลยนะครับมา ลาโบนัสอภินิหารยูนไหมพี่น้องเอ้ย อาจจะเบ็ดจองร้อยเนาะน่าที่ไหววะ ไปครับผมมา
二条，
งัดทางงัดงัดทางงัดครับผม เฮียแบดแบด
二条，
เฮียแบดแบด เฮียแบดแบด <laughs> ช่วงนี้ก็หาค่ายใหม่มาเล่นเรื่อยเปื่อยไปนะครับผมนะ ก็ค่าแนะนำเพื่อนเท่าไหร่นะครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับหรือเปล่านะครับผมนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับอืม
红，
สวยเอาไหวเกิดนะครับจังหวะนี้ แตกนี่ครับจะเหลือมียังไงนะ อือบางทีกำลังวันก้อนโตนะครับสวย มาจองนี่ก็แล้วแต่ผีเข่าผีออกดอกครับพี่น้องเอ้ย อีเหลียบางเทียก็แตกเวอร์วังอลังการครับผม บางเทียก็ปอปอเปียเปียโอ้ยนะครับผมนะ มันแตกแบบหอมหอมหอมเลยเพียงนั่นเนี่ย
二条，
<laughs> เฮ้ยไปแตกสามตัวแล้วก็ไอ้บังครับผมอุ้ย บังก็ไปอุ้ยแตกนอกพี่น้อง ตู้คูณห้ารัวๆคูณห้ารัวๆคูณห้ารัวๆเน้นๆเรียบร้อยซะแล้วนะครับคูณห้าต่อเนื่องอย่างซีมันจะเหลือมีอะไร เอาบางทีกระจุบเปอหอมหอมหอมไปหนึ่งที เฮ้ยกำไรสามหมื่นแล้วได้เนี่ย หมอหมอเมะเมะ
东园一点红，
พองแพงจะแพงพุง ก็เบียดพันเบียดพันสี่พันสองอันนั้นเอาไว้ก่อนนะครับผมนะเฮ้ยไหวเกิดสอง เฮ้ยไหลอีกแล้วไหลอีกแล้ว ถึงคูณห้าไหมเอ่ย
东园一点
พองแพงจะแพงพุง
二条，
<laughs> ปาบคาน เขาบนนั้นเห็นเนี่ยนะพอได้ดีใจเนี่ยอภินิหารยืนไหมแม่ พี่เขาพี่ออกครับผมเกมเนี่ย ก็อย่าง bet bet มันหนักๆนะครับมันแตกยากพี่น้องเอ้ยมันสู่ bet ร้อย bet สองร้อยบ่ได้ดอกครับผม bet ร้อยสองร้อยจวดกว่ายี่เหลี่ย มันได้รุ่นมันได้รุ่นหลายร้อยเล่าหลายร้อยเล่า <laughs> เสียงกันโอ้เอาเรียบร้อยครับผมมาแล้วโบนัสหอมหอมหอมผมมา มา ปั่นไปปั่นมาเข้าเลยนะครับผมนะมา โบนัสนี่กับผีเข่าผีออกครับผม บางทีก็เตียงเวอร์วังอลังการ บางทีก็เมียเมีย เฮ้ยวัดเกิดสองว่ะ ไหลมาทีมา โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอภินิหารหยุดไหมโอ้ โอ้ โอ้ยเอาได้อยู่ไว้เกิดสอง สวยเกิดอีกสอง คือบ่ไหลคือบ่ไหลเสด็จเดี๋ยวนี้ หอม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 เนี่ย เอาไว้เกิดสองไหลมา อือ โอ้ เฮ้ยแตกสู่ไอ้ข้างนอกข้างนอกแตกโหดก็ได้พี่น้องเอ้ยยี่เหลี่ยเฮ้ยสวยมาแล้วมาแล้วไหลไหลไหล ไหลมาเอาคูณสิบทำงานไม่เอ้ย เอาคูณสิบทำงานไต่กันสิครับผมเอาไหลคูณสิบต่อไต่กันสิครับผมเอาไหลคูณสิบต่อเอาสี่เหลี่ยมมากันไต่กันสิครับผมเอาบากามแล้วครับผมไต่กันสิครับผมเอาแล้วไงจังหวะนี้เรียบร้อยจะเหลือมีหยังกันนะเฮ้ย เอาบางทีก็จุ๊บเปอร์หอมหอมหอมครับผม เฮ้ยแตกแสนพี่น้องเลย เท่าไหร่วะสามร้อยกว่าเท่าไหลไหลช็อตเดียวรู้เรื่องเลยครับ อ่ะโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับสำหรับเกมอันเส้นทางกล่องจองภาคสองนะครับอ่ะผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่ายสเน็กหกเจ็ดนะครับผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับค่ายนี้ก็มีโปรโมชั่นยอดฮิตอยู่ช่วงนี้นะครับผมนะไปกับพี่น้องไงไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะแยกย้ายกันครับผมบ๊ายบายครับมุ้ย
我是要快点打噻。